อ่ามื้อนี้สิพาไปเก็บเห็ดเด้อค่ะเด้อเห็ดปวก ปวกเด้อค่ะเห็ดปวก เฒ่าแล้วตัวนี้ เฒ่าแล้วพี่น้องโอ๊ยเห็ดพี่เบียร์ มาเด้อขวน เก็บเอาไว้เห็ด ทิ้งก่อน นี่ อุ้ย หาจ่อย เอาหาอีกก่อน เก็บเห็ดปวกเลยจ้าเด้อแม่ใหญ่อึ่งพาเก็บเห็ดปวก จิ้มแบบนี้ อุ้ย ขาหักกันเนาะ เก็บเห็ดปวกเด้อพี่น้อง โอ้ย ถือฝนเปื่อยเบิด กินได้บ่ล่ะ อืม บ้านเป็นแสงเลย เศร้าๆไว้ก่อน อย่าไป อืมมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มีอึ่งแล้วพาเก็บเห็ด อืมดอกงามอยู่หมดบ้านเนาะ มาขึ้นหน่อยแท้เนาะบัดนี้ อืม มันจะขึ้นจนมันหดแกน ที่นี่ฝนตกใส่มันก็เลยขืนซ้ำนี่ บ้านแป่งแซงอยู่ อุ้ย ตัวนี้มันเป็นโผง นี่เด้อค่ะเก็บเห็ดปวก มาเด้อเก็บเห็ดปวกน้ำกันเลยจ้ะ แม่ใหญ่เอื้องพาเพื่อนเรามือเนี่ยเราหมาน เก็บนี่ละ เก็บเป็นแป้นนี่ละ เบิ่งอีกกลุ่มหนึ่งเด้อพี่น้อง กลุ่มนี้บ่ค่อยสมบูรณ์ ผอมๆมันถือตะข่ายทับ เหยื่อมันลบไปลบมา <laughs> เด้อเก็บเห็ดปวก เหยียบ เหยียบมันจะละ อุ้ย ดอกเลือด มันจะเถาเบิด เถาก็กินเบิดอ่ะ มีทางนี้เนี่ยนะ ตะข่ายทับมันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มีบ่ล่ะ แตกอ่ะ เน็ตบ่ค่อยสมบูรณ์มัน ดินมันแข็งบ่หม้องนี่ เป็นพ่นดินมันแข็ง เอาอยู่บ่นี่ เอาไว้เกิดเป็นหยัง เขาเอิ้นว่าเห็ดสูงวัย เห็ดมันถือฝน ปกติแล้วอันหม้องนี้มันสิดินโพนมันสิแข็ง มันขึ้นมาลำบากมันฝนตกแล้วมันเลยขึ้นสภาพแบบนี้พี่น้องเอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า เห็ดสวครับ
ฮะ
มาล้างแล้วก็สิแกงเด้อค่ะ กินแกงเห็ดนำกันเด้อ เห็ด เห็ดสวเห็ดเฒ่า เฒ่าก็แซ่บอยู่ดอก ตัวนี้สิสิงามเลย
เออตัวโนกันรุด
กินแกงเห็ดนำกันเด้อ
ว่าแต่สิแก หยังออกบ้านนั่นเรือ ไม่ใช่โลกโอ้ย
เต็มหม้อเลยเต็มหม้อเลยเด้อเห็ดสูงวัยนี่สิต้มแกงให้กินแซ่บลัก
ยังเป็น วงบ่คือ อะไรตัวบ่
แม่นบ่ ใบแมงลักแม่นบ่เฒ่าใบแมงลัก
เออ
สิใส่น้ำแกงเห็ดเนาะ เรียบร้อยโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เอาพักแต่ละฟ้าหมอตัวนี้ห้อนหัว
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
ห้อยแล้วมึงเอามาถืออยู่เนี่ยเอานั่นเอาลง
เออ โอ้ยหอมจ้ะล่ะกินมันเข้าบ่คะ
เอาไปตู้ลงอันนี้ก็ปิด
กินมันเข้าในอันซ่องบ่
เขาไปแล้ว
<laughs> เอาเอาไปตู้ลงเนาะนี่สไลด์ใส่ล่ะ
เออ เออแล้วก็กินเอาไปตากกินมันคนลงมัน
เรียบร้อยแซ่บเด้อ คนลง
ไปพ้น
โอ้ยเป็นแต่แซ่บมันมืดแน่เด้อหม้องนี้ไฟแล้วบ่ค่อยแจ้ง
ไปว่านี่
อ่ะหอม เดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนตักขึ้นมาแซ่บ อ้าวหน้าตาก็เป็นจั่งซี้เด้อท่านผู้ชมเบิ่งกินแกงเห็ดนำกันเด้อจ้าแกงเห็ดฮ้อนๆอ้ำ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 มากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวแลงข้าวเย็น ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่รับชมช่องแม่ใหญ่อึ่งพาเพลิน ถ้าถือใจก็กด ไลค์กดแชร์ซับตะไคร้ใส่ใบบักกูดให้เรียบร้อยขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ก็